เรื่องของ พี เค เรื่องของโยเกิร์ตไม่พ้นเหล่าบรรดาคนดังก็ออกมาให้ความเห็นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนพ้องกันนะนะ พวกเพื่อนฝูงกันว่า เอ้ยผัวเมียเลิกกันแล้วอีกฝ่ายเป็นยังไงบ้าง ผู้หญิงก็จะต้องดูแลผู้หญิงเป็นธรรมดา แต่อย่างไรก็ตามครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการที่ พี เค เนี่ยไปมีคนอื่นก่อนหรือเปล่า มันทำให้เพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยจะไปให้กำลังใจ พี เค เท่าไหร่ ส่วนมากมุ่งไปที่โยเกิร์ต อีกคนนึงครับที่รักเพื่อนไม่แพ้กันก็คือดีเจต้นหอมของเรานี่แหละครับ ไปดูหน่อยสิเขาว่ายังไง ออกตัวมาตลอดนะครับว่ายืนอยู่ข้างโยเกิร์ตนะฮะสำหรับต้นหอมนะครับดีเจต้นหอมของเราเนี่ยนะครับที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวรายการสุดฮิต King of Sale นะบัลลังก์นักขายสองทางททบห้านะครับก็ยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นเพื่อนคนสนิทที่ให้ที่อยู่กับโยเกิร์ตช่วงที่หย่ากับ พี เค ในช่วงแรกๆยังต้องใช้ชีวิตในช่วงแรกๆนะตอนที่ออกมาก็ยังไม่มีอะไรคือต้นหอมก็คุยกับโยเกิร์ตนะก็บอกว่าตอนที่ออกมาจากแยกตอนที่หย่ากันน่ะทั้งคู่ก็ไม่ได้มีอะไรตอนนี้เขาใช้ชีวิตได้แล้วคือเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้โยเกิร์ตอยู่ยังไงนะเขามีคอนโดมีที่อยู่มีการทำงานที่ดีตอนนี้หอมคิดว่าโยไม่น่าห่วงแล้ววงเล็บโยเกิร์ตใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอ่าการใช้ชีวิตก็ตามที่เห็นใน อินสตาแกรม นะในสมัยก่อนเขาอยู่ด้วยกันถามว่าเขาใช้เงินเยอะไหมหาได้เยอะใช้เยอะเป็นเรื่องปกติเขาเป็นคนวางแผนการเงินที่ค่อนข้างดีต้นหอมก็ยังบอกต่อนะครับหอมก็มีถามเข้ามาตลอดแหละว่ามีอะไรให้กังวลไหมเขาบอกไม่มีหรอกพี่สาวเดี๋ยวเจอกันคนรอบข้างให้กำลังใจตลอดในช่วงวิกฤตหอมว่ามันทำให้ตัวเขาโตขึ้นนะถ้าเขาต้องการออกมาใช้ชีวิตคนเดียวหอมว่าเขาต้องเรียนรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องแข็งแรงเขาต้องพึ่งตัวเองมากๆแล้วไม่กล้าพูดหลังจากที่มีข่าวว่าแม่พีเคจะฟ้องโยเกิร์ตมันไม่ได้ออกมาจากทางเขาเป็นกิจลักษณะที่เป็นทางการหอมก็ไม่กล้าพูดอะไรลองให้ฝั่งนั้นเป็นคนพูดก่อนจะดีกว่าสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าอะไรถ้าจะฟ้องหอมว่าก็คงมีโนติสมาอย่างเป็นทางการเอาให้มันเป็นทางการก่อนดีกว่าหอมเนี่ยเป็นคนนอกไม่ค่อยอยากลงไปยุ่งอันนี้พูดแทนนะครับหลังจากที่มันนักข่าวจ่อไมค์ถามคือหอมกับโยเกิร์ตเนี่ยเหมือนเขาทำโปรโมทสินค้าร่วมกันคนก็เลยถามได้พอโยเกิร์ตเป็นประเด็นไมค์มันก็เยอะหน่อยเวลาที่จะไปถามต้นหอมนะครับเพราะว่าอันนี้คือวงการบันเทิงนะครับนี่สุดท้ายแล้วต้นหอมก็ให้กำลังใจโยเกิร์ต ส่วน พี เค นั้นเขาก็ไม่ได้ด่าแต่ก็แค่ไม่ได้พูดถึงเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือกระแสส่วนหนึ่งจากคนดัง ในโซเชียลมีเดียนะครับ ส่วนมากแหละครับคนก็จะไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องของผัวเมียที่หย่าร้างกันนะครับเพราะว่า เวลาอีกฝั่งหนึ่งพูด อีกฝั่งก็อาจจะพูดไม่ตรง แล้วถ้าเกิดเข้าไปดีกันได้เราก็รับประทานอาหารสุนัขนั่นแหละครับ เป็นประจำครับเรื่องของผัวเมียแต่รอบนี้น่าจะไม่ได้กลับไปรับประทานอาหารสุนัขแล้วครับเพราะเขาหย่ากันจริงครับ